ขอบคุณทางโรงเรียนบางกระทุ่มพิทยาคมนะครับวันนี้ได้ ได้เชิญนะครับบ้านวัดขวางหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านไร่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับโดยผมพันจ่าเอกสมชายโพคงนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งมีวิทยากรมาร่วมด้วยอีกสองท่านนะครับมีความรู้ความชำนาญได้มีโอกาสได้มา สาธิตนะครับการทำผ่าหน่อกล้วยนะครับโดยวิธีการผ่าหน่อรวมทั้งการทำไข่เค็มกะทิด้วยนะครับวันนี้มาทำให้สองอย่างให้กับกลุ่มของนักเรียนนะครับได้ทำกันซึ่งผมคิดว่าอนาคตต่อไปก็อาจจะเป็นอาชีพเสริมของเขาได้อย่างวันนี้เรามีการขยายพันธุ์กล้วยด้วยวิธีการผ่าหน่อนะครับด้านหลังผมนี้นะครับ ซึ่งบางกระทุ่มนะครับผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุดก็คือกล้วยตากนะครับฉะนั้นตอนนี้คนบางกระทุ่มก็หันมานิยมปลูกกล้วยกันนะครับการปลูกกล้วยก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับการผ่าหน่อ นะครับก็คือวิธีหนึ่งนะครับที่ สามารถขยายพันธุ์กล้วยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งวันนี้ได้มาทำให้นักเรียนดูขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็นำเหง้าที่สมบูรณ์นะครับมาขยายพันธุ์โดยการผ่านะครับเอาตาที่มีอยู่รอบเหง้ากล้วยนะครับลงตัดเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็นำไปแช่ในน้ำยาซึ่งมีส่วนผสมก็คือ น้ำยาเร่งรากกับน้ำยากันเชื้อรานะครับในกะละมังที่เราเตรียมไว้นะครับแช่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็นำชิ้นของกล้วยนะครับลงไปในถุงดำที่มีแกบขี้เถ้าแกบดำหมกไว้นะครับแล้วก็นำมาไว้ในโรงเพาะชำนะครับก็ประมาณสักหนึ่งเดือนก็จะได้ กล้วยนะครับที่มีคุณภาพสามารถนำลงไปปลูกได้นะครับประมาณหนึ่งเดือน นะครับก็วันนี้ทั้งขอบคุณทางโรงเรียนเป็นอย่างมากนะครับที่ให้โอกาสทาง ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านวัดขวางนะครับได้นำมาเผยแพร่นะครับให้กับนักเรียนซึ่งในอนาคตต่อไปก็คงจะเป็นอาจจะเป็นอาชีพเสริมของคนในครัวเรือนของเขาต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ